สวัสดีครับ เรามากันที่สวนน้องโอมนะครับผม อันนี้เรามาดูต้นข่ากันนะครับ ลงไว้ อันนี้ได้ปีกว่าๆแล้วครับผม มีคนแนะนำว่า ต้นข่านี้ลงไปเลย มีคนรับซื้อแน่นอน ใช่ครับ มีคนรับซื้อแน่นอน ร้านลาบร้านพวก ทำอาหารร้านทำอาหารนะครับ เขารับซื้อแน่นอน เขาบอกปลูกไปเถอะมันไม่เสียหลายหรอก ต้นข่าที่สวนนะครับ พวกข่าพวกตะไคร้ปลูกไว้เลยตามสวน ตราบใดที่ยังมีร้านทำอาหารอยู่ ของพวกนี้ ยังขายได้ แล้วพวก เม็ดมันพวกนี้ครับ มันก็ใช้ประโยชน์ได้ครับผม มันยังใช้ประโยชน์ได้ นี่กำลังปลูก อันนี้ของปีก่อนนะครับ ของปีก่อน ก็ถือว่าฝั่งนี้ก็ งามอยู่ เดี๋ยวว่าจะเริ่มจะขยายแล้วครับจะเริ่มลงผัก ที่ว่าพอขายได้ ช่วงนี้ อันนี้ของ ปีนี้ครับ ต้นข่า เราเริ่มจะขยาย เริ่มจะเอาลงครับผม